รายชื่อออกแล้วกรมอุตุประกาศรายชื่อจังหวัดเสี่ยงภัย สามสิบห้า จังหวัดพายุฤดูร้อนถล่มพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวัดตะภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลุงพลาแชร์ทาง Facebook ประจำวันพุธที่ ห้า มีนาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของพื้นที่เสี่ยงฝน พายุฝนฟ้าคะนองพายุฤดูร้อนในช่วงนี้ ห้า มีนาคมที่จะเข้ามาก่อนในบางพื้นที่ รวมถึง หกถึงแปด มีนาคม ที่จะเริ่มมีพายุฤดูร้อนเข้ามาชุดต่อไป แนวโน้มฟ้าฝนและในด้านของพายุฤดูร้อน รวมถึงการพยากรณ์อากาศ สิบห้า วันล่วงหน้าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะคะ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ห้าถึงหก มีนาคม หย่อมความร้อนยังคงปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนอยู่นะคะ ดังนั้นทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน รวมถึงร้อนจัดบางพื้นที่ทั้งภาคเหนือและภาคอีสานรวมถึงภาคกลางนะคะหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนกระจายบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบน ดังนั้นในช่วงนี้สำหรับใครที่ประกอบกิจกรรมกลางแจ้ง ต้องเฝ้าระวังโรคลมแดดหรือฮีทสโตรก อากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด รวมถึงปัจจัยของความชื้นถูกพัดนำเข้ามาในบางส่วน จากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมอีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก ทำให้มีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ หลังจากนั้น หกถึงแปด มีนาคม จะมีแนวประทะอากาศลงมาประทะ เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาในบางพื้นที่ ซึ่งจะเริ่มจากอีสานทางตอนล่างก่อนนะคะ มาที่ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง อาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาในบางพื้นที่ รวมถึงเฝ้าระวังฟ้าผ่า งดสวมใส่เครื่องประดับที่เป็นสื่อนำไฟฟ้าทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงิน ทอง หรือนาค งดเว้นการใช้เครื่องมือสื่อสารทุกประเภท ที่เป็นสื่อสัญญาณนำไฟฟ้า อาจจะก่อให้เกิดฟ้าผ่าได้นะคะ ดังนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาจึงได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของพายุฤดูร้อน บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน กระทบตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้ หกถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกถึงแปด มีนาคม หกแปด บริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองหรืออยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างรวมถึงป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผล และเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงรวมทั้งดูแลสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไว้ด้วยโดยจังหวัดที่จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ในคืนนี้บริเวณพื้นที่จังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีลพบุรีสระบุรีราชบุรีปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีตราดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สงขลาปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังสตูลและกรุงเทพมหานครปริมณฑล ส่วนการพยากรณ์อากาศ สิบห้า วันล่วงหน้าจากผอ.สมควรต้นจาน ในช่วงแรก ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมฆฝนยังคงมีแต่มีน้อยนะครับแสงแดดส่องตรงลงมาได้ดีอุณหภูมิเริ่มเพิ่มสูงขึ้นในตอนกลางวันร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาบางพื้นที่อาจสูงมากกว่า สี่สิบ องศาออกนอกบ้านอย่าลืมพกร่มกันด้วยนะครับผู้ที่ทำงานกลางแจ้งเป็นเวลานานๆต้องเฝ้าระวังโรคลมแดดเด็กเล็กผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับในช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ในช่วงนี้ประเทศไทยทางตอนบนบริเวณอีสานทางตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลเนื่องจากยังคงมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาบางส่วนในช่วงบ่ายถึงค่ำทิศทางลมมีความแปรปรวนภาคเหนือจะมีลมตะวันตกลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดมาจากฝั่งประเทศเมียนมาเข้าปกคลุมฝั่งตะวันตกของประเทศไทยส่วนภาคใต้ช่วงนี้ฝนน้อยมีฝนเกิดขึ้นได้บ้างนะครับคลื่นลมอ่อนกำลังลงหลังจากนั้น หกถึงแปด มีนาคมจะมีปัจจัยคือลมเปลี่ยนทิศจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมฝั่งตะวันออกของอีสานลมตะวันออกลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมทำให้มีพายุฤดูร้อนลักษณะพายุฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ในระยะแรกพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางถึงมากได้แก่ภาคอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑล เฝ้าระวังพายุฤดูร้อน เกษตรกรเฝ้าระวังผลผลิตทางการเกษตร เร่งเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผลที่กำลังจะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ รวมถึงอาจส่งผลกระทบให้เกิดความเสียหาย โดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออก ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบแปด มีนาคม ยังมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นบางพื้นที่บริเวณประเทศไทยตอนบน เนื่องจากมวลอากาศเย็น ยังคงปกคลุมมหาสมุทรแปซิฟิก ทำให้มีลมตะวันออก พัดปกคลุมประเทศไทย มีกำลังปานกลาง ส่วนภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง และอาจจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ฤดูร้อนในปีนี้ คาดว่าจะไม่ร้อนแรงเหมือนปีที่แล้ว และจะมีฝนฟ้าคะนองจากพายุฤดูร้อนสลับในบางวัน เฝ้าระวังพายุฤดูร้อนมาเร็วแรง และอาจสร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินในช่วงนี้ ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ห้าถึงหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือ จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบถึงสี่สิบ องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนมากชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากลพบุรี สระบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศา จากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง อากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเก้า องศา จากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีเมฆบางส่วน ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ปัตตานี ยะลาและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศา จากลมตะวันตก ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ